คนเนี้ยชื่ออูลูกชายเจ้าของอพาร์ตเมนต์ย่านลาดพร้าว
อูมาม่าฝากดูแลอพาร์ตเมนต์ด้วยนะลูก
มาแค่วันแรกก็ยุ่งก็แย่แล้วแต่ละคนนะวุ่นวายสุดๆอ่ะ
เอ๊ะมาม่าก็เห็นทุกคนเรียบร้อยดีนะอูนะ
เรียบร้อยเนี่ยนะ เหรอ
ห้องสามหนึ่งห้าไฟเสียค่ะ
ครับ
เชิญเข้ามาเลยค่ะ ให้ช่วยไหมคะ
อืมไม่ไม่เป็นไรครับ
ให้ช่วยเธอนะคะ
ไม่เรียบร้อยจริงเหรออู
เรียบร้อยสิมา
นี่มันอะไรกันเนี่ยอยู่ๆชีวิตอูก็เปลี่ยนไปนี่แค่วันแรกก็เล่นเอาใจหายใจคว่ำกันไปหมด ตอนหน้าต้องติดตามกันต่อว่าอูจะรับมือไหวหรือเปล่าอย่าลืมนะครับแล้วพบกันครับ อยากมีประสบการณ์แบบอูเข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็กซ์ วาย ไลฟ์แชท ดอท คอม ตอนที่แล้วเนี่ยใครจะคิดว่ามาช่วยมาม่าเฝ้าอพาร์ตเมนต์แล้วมันจะเป็นแบบนี้ แล้วอูจะเป็นยังไงกันต่อติดตามชมกันเลยดีกว่าครับ
เรามารู้ป่ะ ห้องหกศูนย์หนึ่งอ่ะ เป็นโรคประจำตัว วันนั้นเข้าไปช่วยกับไม่ทันน่ะ
ฮะ เขาเป็นโรคอะไรเหรอลูก
โรคหอบขั้นรุนแรง มันไม่ใช่แค่คนเดียวด้วยนะมา มันมีอยู่วันหนึ่งอ่ะ ลิฟต์ค้าง โอ้ติดอยู่ในนั้นคนเดียวตั้งนาน หัวใจจะวาย
อ่า
มันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะเนี่ยชีวิตอู๋ผู้น่าอิจฉาเอ้ยผู้น่าสงสารเรื่องราวจะดีขึ้นหรือเลวร้ายลงไปกว่าเก่าเนี่ยตอนหน้ามาให้กำลังใจน้องอู๋ของเรากันต่ออย่าพลาดนะครับ อยากมีประสบการณ์แบบอู๋เข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็กซ์ วาย ไลฟ์แชท ดอท คอม ตอนที่แล้วเนี่ยอยากจะร่ำให้กับผู้ชายชื่ออูจริงๆขอบอกว่าตอนเนี้ยหนักกว่าตอนที่แล้วเยอะ โชคดีอู
เทอมหน้าเกรดอู่ร่วงอ่ะอย่ามาว่านะ ไม่มีสมาธิอ่านหนังสือเอ้ย
ทำไมล่ะลูก เกิดอะไรขึ้น เป็นหวัดเหรอลูก
ใช่มา
โถไปตากฝนที่ไหนมาล่ะลูก
รบกวนด้วยนะคะ
โอ้ลูก
โถอูผู้หน้ามันไส้เอ้ยหน้าอิจฉาไม่ใช่น่าสงสารตอนหน้าต้องดูเลยว่าเรื่องราวจะลงเอยยังไงขอเตือนว่าห้ามพลาดห้ามพลาดเด็ดขาดห้ามพลาดห้ามพลาดห้ามพลาด อยากมีประสบการณ์แบบอูเข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็กซ์ วาย ไลฟ์แชท ดอท คอม แล้วเรื่องยุ่งยุ่งก็เดินทางมาถึงตอนท้ายสุดสุดท้าย เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปลุ้นเลยดีกว่าครับว่าอูจะอยู่หรือจะไป
มีอยู่วันหนึ่งมา ทุกคนมีปัญหาที่พร้อมกันมา อูเครียด อูเหนื่อย อูว้าเว่ อูไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอ้มาม่า
ไม่เอาแล้ว
โอ้ มาม่าขอโทษมาม่าไม่น่าเลยมาม่าจะหาคนมาดูแลแทนอูเอง
ไม่ต้องมา อูทนได้แต่ตอนเนี้ย อูยังไม่พร้อมที่จะกลับไป
เอาเอา เอานั่นหมดอะดิ เอางี้ครับใครอยากเป็นแบบอูเนี่ยรู้ใช่ไหมครับว่าต้องทำยังไง อยากมีประสบการณ์แบบอูเข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็กซ์ วาย ไลฟ์แชท ดอท คอม